สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาเที่ยวค่ะ พามาเที่ยวในเมือง มาเบิ่งอันรูปประติมากรรมเนาะค่ะเนาะ พามาเที่ยวค่ะมื้อนี้ มาเบิ่งการแต่งงานว่าซั่นจ้ะ เพิ่นว่าชีวิตการแต่งงานของหนุ่มสาว อันนี้เป็นรูปปั้นนวนิยายของหนุ่มสาวนะคะ งามค่ะ งาม ปั้นได้งาม แล้วก็เป็นน้ำพุอยู่ตรงกลางค่ะ แล้วก็มีเล่าเรื่องถึง เอิ้นว่านวนิยาย คันสิบ้านเราก็เกิดแก่เจ็บตาย แก่งแย่งชิง ชิงดีชิงเด่น ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ก็มีสัตว์ในตำนานนะคะ ตามนี้ งามค่ะ เอาความงามมาสู่เบิ่งนะคะเนาะ คันผู้ใดได้มา Nürnberg ก็คือแนะนำให้มาเที่ยวตรงจุดนี้นะคะ คือมันสิเป็นภาพรูปปั้นประติมากรรม ชีวิตคู่ของ